เรามาเรียนคูณกับหารจำนวนเต็ม การคูณกับการหารเนี่ยให้จำแค่นิดเดียว จริงๆหลักการมันเหมือนบวกลบเลย ครูน้ำจะสอนให้เรายุบเครื่องหมายก่อนเสมอ ขั้นตอนการคูณหารนะ ขั้นตอน การคูณกับหาร ขั้นตอนที่1คือ ยุบเครื่องหมายก่อนแล้วค่อยคิดเลขค่ะ ยุบเครื่องหมายก่อน แล้วขั้นที่2ค่อยคิดเลข คิดเครื่องหมายก่อนเสมอนะ ถามว่ายุบเครื่องหมายยุบยังไง เหมือนหลักการที่สอนเมื่อกี้ เครื่องหมายต่างกันได้ลบ เครื่องหมายเหมือนกันได้บวกค่ะ เครื่องหมายต่างกัน ได้ลบ เครื่องหมายเหมือนกัน ได้บวก คราวนี้ ถามว่าเหมือนกันต่างกันมันคือยังไงคุณน้ำ เครื่องหมายเหมือนกัน เช่น ถ้าเป็นการคูณนะ การคูณ ดูดีขึ้นเลย พอเปลี่ยนไซส์ปากกา การคูณเช่นแบบว่า ลบ สมมุติ2จำนวน เอายังไงดีนะ 2จำนวนที่คูณกัน ตัวหนึ่งเป็นลบ คูณกับอีกตัวหนึ่งเป็นบวก อันนี้ครูน้ำนับว่าเครื่องหมายต่างกัน ก็คือเหมือนที่ครูน้ำสอนเรื่องบวกลบอะ ลบเจอบวกยุบเครื่องหมายเป็น ลบก่อน แล้วค่อยเอาสามเหลี่ยมคูณกับสี่เหลี่ยม ทันปะ อันนี้คือการคูณ หรือถ้าหนูไปเจอแบบ ลบ คูณกับลบ อันนี้ที่ครูน้ำเขียนนี่ต้องจดนะ นั่นหมายความว่าถ้ามองเครื่องหมายก่อนเนี่ยจะเห็นว่าอ๋อลบ คูณกับตัวลบเหรอ มันจะต้องได้เครื่องหมายเป็น บวก เพราะมันคือเครื่องหมายที่เหมือนกัน มันก็จะกลายเป็นบวก คำตอบคือได้บวกแล้วก็เอาเลข2เลขนี้มาคูณกัน อันนี้คือการคูณ โอเคไหม ยุบเครื่องหมายก่อนคิดเลขทีหลัง นี่คือหลักการ ถ้าเป็นการหารล่ะ การหาร เช่นสมมุติลบสี่เหลี่ยม หารปกติเขาจะเขียนเป็นเศษส่วน หรือจะเขียนเป็นเครื่องหมายหารก็ได้ แล้วก็หารด้วยลบสามเหลี่ยม ถามว่าคิดเลขยังไง ยุบเครื่องหมายก่อน เอาลบมาหารลบ ลบหารลบนับว่าเครื่องหมายเหมือนกันจะได้บวก คำตอบก็คือได้บวก แล้วค่อยเอาตัวเลข2ตัวเลขนี้มาหารกัน ทันไหม หรือถ้าคุณน้ำเขียนเป็นรูปของเครื่องหมายหาร เอาตัวนี้หารด้วยลบสามเหลี่ยม เรามองซิว่ามันคือเครื่องหมายที่เหมือนกันหรือต่างกัน สี่เหลี่ยมคือบวก สามเหลี่ยมคือลบ พอมันหารกันเนี่ย เรามองว่ามันคือเครื่องหมายที่ ต่างกันใช่ไหม ตัวนี้เป็นบวก ตัวนี้เป็นลบ พอยุบเครื่องหมายฟึบ คำตอบข้อนี้จะได้ลบ แล้วเราก็เอาสี่เหลี่ยมหารด้วยสามเหลี่ยมแบบนี้ เวลาเขาเขียนลบเนี่ยเขาเขียน ตรงเส้นขั้นเศษส่วนนะ ข้อแรก อันนี้เป็นการคูณกัน สอนแล้วว่าให้มองเครื่องหมายแล้วยุบเครื่องหมายก่อน ลบกับลบยุบเป็น บวกใช่ไหม คำตอบข้อนี้ได้บวกแน่ๆ แล้วเราก็จับ 5 คูณกับ 16 ข้อนี้เลยตอบเท่าไหร่เอ่ย 5 คูณ 16 ได้เท่าไหร่อ่ะ 80 ใช่ไหม ข้อนี้ตอบ 80 จบเนี่ย คิดง่ายๆแค่นี้เลย คิดเครื่องหมายก่อน แล้วก็คูณเลขทีหลัง ส่วนคำตอบข้อไหนที่มันได้บวกอ่ะเขาไม่เขียนนะ หนูไม่ต้องเขียน ถัดไปข้อ 2 อันนี้เป็นลบ 21 เป็นบวก นึกออกปะ คำตอบข้อนี้จะต้องได้ค่าลบ เราก็ใส่อะไรเลย ใส่ลบเลย จับ 3 คูณ 21 ข้อนี้เลยตอบลบ 63 ค่ะ ง่ายกว่าบวกลบอีกไหม ง่ายกว่าอีกเนาะ ถัดไปข้อ 3 12 เป็นบวก 6 เป็นลบ หารกันจะได้ ลบ เพราะเครื่องหมายต่างกันถูกไหม ใส่เครื่องหมายลบรอไว้ แล้วเอา 12 หารด้วย 6 ใส่เครื่องหมายรอไว้ แล้วค่อยคิดเลข ข้อนี้เลยตอบลบ 2